สวัสดีค่ะ เดี๋ยวพามาดูชาวกัมพูชานะคะ มาเจอน้อง เพชรพันล้านครั้งแรก นี่นะนี่คือไกด์นี่แล้วก็ มีอันนี้โมบิโซนาบอง อ๋อพนมเปญพนมเปญ
ไม่มากระปอดกระปอด
กระโปด
มาពីកពតខេត្តកពត
อ๋อกระโปด
កពត
ใหญ่ใหญ่สักคะแนนนางสเรนนะ
អត់ទេមកពីកពតមកពីខេត្តផ្សេងផ្សេងមកជុំគ្នាមកធួ
อ๋อมาทัวร์อิสราเอลเราให้มองงานช้าง
មកនេះ លីសាធួ
ที่ทัวร์นะเราให้มาที่อิสราเอลนะเราให้งานช้างนี่ นี่นะคะก็คือทัวร์ของเขาอันนี้มาจากกัมพูชานะ
เพชรพันล้านจริงๆเพชรพันล้านเนี่ย เพชรพันล้านจริง
จ้ารูปะ จ้า นี่โลกโมเปพระมาจาก
เต้นเต้นให้ดูหน่อยเพชรพันล้านเต้นให้ดูก่อน
ออกไหวไหมเนาะ
เต้นไหวไหมเต้นไหวไหมเต้นก่อนแล้วเต้นก่อนแล้ว
เสียงเพลง ฝรั่งยังหัวเราะเลย พระจากกัมพูชาอยากถ่ายรูปด้วยนะคะ เป็นไงคะFC FC กัมพูชาท่อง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  โอ้ โอ้ โอ้สุดยอดน้องเพชรเจอ FC กัมพูชาบุกค่ะบุก
ขอบคุณค่ะลูก
อย่าทำเสียงขู่ดิลูก
SUR in สุรินทร์ถิ่นฐานบ้านเกิด SUR in สุรินทร์ถิ่นฐานบ้านเกิด ตะลุยตะลอนตะเลิดจากถิ่นกำเนิดมาไกลแสนไกล ตะลุยตะลอนตะเลิดจากถิ่นกำเนิดมาไกลแสนไกล โชคชะตาสองขาดันด้นหนใด มาจากที่ราบสูงใหญ่ มาจากที่ราบสูงใหญ่อีสานใต้ดินแดนสุรินทร์ช้าง300เชือกเทือกเขาพนมดงรัก พญาลาแหวกก่อนเคยครอบครองท้องถิ่นเขมรลาวยวนจีนกวยช่วยกันทำมาหากิน พระทายสมันไม่สิ้นคนของแผ่นดินสืบสานนานมาสเรนเป็นเมืองสรูนมีน้ำมูลสแรสเรา บองประโอนคนเจ้าแม่เอาตายายปู่ย่าหินซอหมอลำกันตรึมกระหึ่มท้องนา จะเรียงเนียงพระสราเนียง